ที่ดินท่ามกลางขุบเขาด้านหน้าติดถนนลาดยางด้านหลังติดลำธารค้าขายได้ถมดินแล้วพร้อมสร้างบ้านบรรยากาศดีเวอร์ต้นไม้เยอะเจ้าของไม่สบายต้องการขายด่วนราคาถูกเวอร์มากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของผู้แปลงเลยซึ่งช่องของเรานะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้โอมายืนอยู่ที่ลำธารที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะคะเพื่อจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมที่ดินที่วิวสวยที่สุดบรรยากาศดีที่สุดที่เขาพระเลยละที่สำคัญตรงนี้แปลงไม่ใหญ่มากตอนนี้นะคะเจ้าของต้องการขายแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเพราะเจ้าของไม่สบายทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหม นี่เลยเห็นไหมลงเล่นน้ำได้ด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้โอไม่พร้อมจะเล่นเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปทำงานอีกที่หนึ่งต่อนะคะก็เลยรีบถ่ายให้ทุกคนมาดูก่อนแปลงนี้สวยมากพร้อมสร้างบ้านนอกจากเราซื้อไว้แล้วเก็งกำไรก็ได้ค้าขายก็ได้อยู่อาศัยก็ดีนะคะที่ดินแบบนี้จริงๆแล้วนะคะที่ตำบลเขาพระถ้าเราอยากได้แบบนี้ติดลำธารมีน้ำวิวเขาล้อม360องศาบอกได้คำเดียวเลยว่ามันหายากมากๆถึงจะหาได้แต่ราคาเนี่ยอัพไปถึง8ล้าน10ล้านต่อ1ไร่แต่แปลงนี้ทุกคน ราคาที่เจ้าของขายนี่คือมันว้าวมากๆแปลงนี้เป็นแปลงที่คือเป็นราคาที่ว้าวมากๆที่เจ้าของขายในราคานี้ได้เพราะว่าตอนนี้เจ้าของนะคะรีบขายด่วนเพราะว่าต้องการรีบใช้เงินนั่นเองนะคะเจ้าของไม่สบายเดิมตั้งราคาไว้ตรงนี้2,500,000 บาทราคายกแปลงเลยนะแต่ณตอนนี้ไม่เอาละอยากขายด่วนอยากขายคนที่พร้อมซื้อเลยนะ ราคา1,850,000 บาทนะคะราคานี้เจ้าของรวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยเฉลี่ยออกมาแล้วตกตารางวาแล้วเท่าไหร่รู้ไหม 7,230 บาทเท่านั้นเองเฉลี่ยแล้วนะแต่ถ้าเราคำนวณเป็นไร่ก็ตกไร่หนึ่งก็แค่ประมาณไม่ถึง3ล้านอะถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยแหละและเป็นที่ดินที่ทุกคนเดี๋ยวมาดูจนจบนะคลิปนี้ทุกคนจะว้าวมากๆเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยติดถนนหลวงถนนลาดยางห่างจากน้ำตกต่างๆเนี่ยประมาณ 8 กิโลถึง 3 กิโลเองมีน้ำตกมีอ่างเก็บน้ำที่แบบว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใกล้กับภูตะลึงคาเฟ่นะคะแล้วก็ห่างจากวังลีรีสอร์ทเนี่ยแค่200 เมตรเท่านั้นเองนะนี่เห็นไหมอันนี้คือตอนนี้โอมาอยู่ด้านท้ายของพื้นที่ตรงนี้ทุกคนเห็นใช่ไหมคะเมื่อกี้มีลำธารน้ำตกที่สามารถข้ามไปได้แต่ว่าชาวบ้านแถวนี้คือเขาก็เหมือนสัญจรไปมาตามธรรมชาติแต่ถ้าเราซื้อแล้วเราจะล้อมรั้วเราจะอยู่กันเป็นแบบว่าเป็นธรรมชาติก็คือได้เลยนะคะและพื้นที่ที่โอยืนอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะส่วนงอกส่วนเกินที่อยู่ติดลำธารแต่ว่าพื้นที่ของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะราคาที่โอบอกคือเนื้อที่ไม่ถึงไร่นะ2 งาน 55.9 ตารางวาหรือว่าถ้าเรียกง่ายๆก็คือ 255.9 ตารางวานั่นเองนะคะเกือบ1 ไร่แหละเอาตรงๆเนาะแต่ว่าลักษณะรูปแปลงคืออาจจะดูแบบว่าจริงๆดั้งเดิมมันเป็นพื้นที่ที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ด้วยเมื่อสมัยก่อนนะคะดึกดำบรรพ์เนี่ยเขาก็มีการตัดขายด้านหน้าส่วนหนึ่งด้านท้ายส่วนหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นเหมือนเป็นจิ๊กซอว์นะคะจิ๊กซอว์ยังไงไม่รู้ว่าดูภาพตามที่โอขึ้นให้แล้วกันเนาะ ก็คือจะเป็นภาพที่แต่ว่าอยู่อาศัยได้นะคะส่วนที่ติดด้านหลังตรงนี้ลำธารอะความกว้างนะคะประมาณ ตามโฉนดนะ 8-10 เมตรส่วนด้านหน้าเนี่ยกว้างประมาณ 23-25 เมตรรวมๆแล้วนะคะเป็นพื้นที่ที่ตรงนี้เนื้อที่ 255.9 ตารางวาเดี๋ยวจะแพลนกล้องให้ทุกคนดูก่อนนะนี่ดูนี่ไหม ตอนนี้คือเห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่คือชาวบ้านก็เหมือนไม่มีคนอยู่เขาก็มาอาศัย พื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมสูงจากระดับน้ำทะเล ประมาณนะคะ60 เมตรก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่สูงที่สุดในจังหวัดนครนายกแล้วนะคะไม่ได้ไปนับตรงเขื่อนเนาะแล้วก็ตรงสวนที่โอเดินอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน เป็นสวนผลไม้นะคะมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีมังคุดแล้วก็มีลองกองอยู่ 2-3 ต้นมีต้นวาสนามีต้นมะเดื่อที่สามารถกินได้มีกล้วย แล้วก็จะมีต้นไม้เล็กต้นไม้น้อยเต็มไปหมดเลยนะคะอันนี้คือพื้นที่โอเดินมาจากด้านท้ายนะเพื่อให้ทุกคนเห็นถึงสภาพบรรยากาศรวมๆไปเลยนะเดี๋ยวแพลนตรงนี้ให้ดูก่อนตรงนี้คือจะเป็นพื้นที่ที่เรากำลังจะเดินไปด้านหน้าถนนลาดยางถนนหลวงอันนี้คือจะมีเพื่อนบ้านเนาะ แต่ก็คือพื้นที่ของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะเนี่ยค่ะถมดินเสร็จแล้วลักษณะรูปแปลงตรงด้านหน้าเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดก่อนที่จะเข้าลำธารก็จะเป็น เนื้อที่น่าจะประมาณ200กว่าหรือ2งานกว่าๆล้อมรั้วไว้แล้วนะคะทั้ง1 2 3ก็คือล้อมรั้วทั้งทุกด้านและมีแค่ด้านหน้าไม่ได้ล้อมมีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่เห็นไหม บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยอุ้ยมีต้นน้อยหน่าด้วยนี่เพิ่งเห็นน้อยหน่าต้นใหญ่เลยนะคะตรงนี้ถมดินแล้ว ด้านหน้าเนี่ยคือถมเสมอกับถนนลาดยางเลยที่นี่เหมาะมากๆเลยนะซื้อไว้เก็งกำไรหรือว่าซื้อไว้เพื่อแบบว่าอยู่อาศัยก็ได้ที่ดินแบบนี้แปลงเล็กๆแล้วแบบทำเลดีมากนอกจากอยู่เองเก็งกำไรเองแล้วก็ค้าขายได้ด้วยเราจะทำรีสอร์ทพูลวิลล่าตรงนี้เหมาะมากเลยนี่ค่ะ ไปเดี๋ยวพาไปชมดีกว่าเนาะที่นี่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะคะพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ เนื้อที่นะคะ 255.9 ตารางวาเจ้าของขายจากราคา 2,500,000 บาทลดเหลือ 1,850,000 บาทเฉลี่ยตกตารางวาและ 7,230 บาทนี่ค่ะ ถึงด้านหน้าแล้วมีร้านคงร้านค้าอยู่ใกล้ๆเต็มไปหมดเลยมา เดี๋ยวจะพาไปโชว์ดีกันแล้วตามมา ทุกคนค่ะตอนนี้โอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็พาทุกคนนะคะ ชมด้านหน้า ถนนสาธารณะถนนหลวงถนน ชุมชนชนบทนะคะ มีทางกลับรถด้วยเห็นไหมหน้าที่ของเรา วิวเขาล้อมๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนดูพร้อมๆกันนะ มีถนนสาธารณะไฟฟ้าสามเฟสผ่านหน้าแปลงแล้ว มีเพื่อนบ้านล้อมรอบวิวเขาแบบ 360 องศาเลย เรียกได้ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราอยู่ท่ามกลางหุบเขา ที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ ถมดินไปแล้วนะคะทุกคน นี่เลย มีเพื่อนบ้านล้อมรอบล้อมไปด้วยรีสอร์ทมากมาย คาเฟ่พูลวิลล่า ร้านอาหาร ซึ่งตรงนี้เป็นจุดท่องเที่ยวนะคะทุกคนเนื้อที่ทั้งหมดคือ 255.9 ตารางวา ก็คือ 2 งานกับ 55.9 ตารางวา มีร้านค้าร้านสะดวกซื้ออยู่หน้าบ้านของเราเลยนะคะนี่ ใครสนใจรีบมาดูเลยนะ เจ้าของลดราคาจาก 2,500,000 บาทตอนนี้ เหลือเพียงแค่ 1,850,000 บาท รวมค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลย ที่ดินแปลงนี้ทำเลดีมาก เหมาะมากๆกับการซื้อไว้อยู่อาศัยเองก็ได้ เก็งกำไรก็ดี หรือจะค้าขายก็ไม่เลวนะตรงนี้ หรือจะทำรีสอร์ทพูลวิลล่าได้หมดเลย ทำเลดีมาก มีรถผ่านไปมาตลอดเลยนะคะ เฉลี่ยตรงนี้ตกตารางวาละ 7,230 บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว ถมดินด้านหน้าแล้วนะคะ ที่สำคัญคือตรงนี้ด้านท้ายติดลำธารนะคะ สามารถที่ทำเป็นจุดเช็คอินนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้มากมายเลยนะ สถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้เคียงกับเรานะ ห่างจาก รีสอร์ทบางลีเนี่ยประมาณ 200 เมตร เท่านั้นเองนะคะ หรือเราจะไปภูตะลึงคาเฟ่ก็จะไกลนิดนึง8 กิโล แต่ถ้าตัวเมืองนครนายกก็จะประมาณ 19 กิโลเมตรนะคะ เราจะไปน้ำตกนะคะ คลองตาอิน 2.7 กิโลเมตร น้ำตกทรายทอง 3.7 กิโลเมตร อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ 4.2 กิโลเมตรเองนะคะนี่ ห่างจากถนนสุพรรณิกา 14 กิโลเมตร ห่างจากถนนหมายเลข 3049 15 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาถึงตรงนี้ 17 กิโลเมตร นี่เลย ถนนสุวรรณศรห่างจากตรงนี้ก็ 17 กิโลเมตรเช่นกัน นี่คือในพื้นที่ของเรานะคะ ด้านหน้าเนี่ยเจ้าของถมดิน เสมอกับถนนหลวงด้านหน้าเลยถนนลาดยาง แต่ด้านหลังเนี่ยมีการเท slope ลงมานิดนึง จริงๆแล้วตรงนี้เจ้าของขายในราคา 2,500,000 บาทนะ แต่ตอนนี้ด้วยเศรษฐกิจแล้วก็เจ้าของไม่สบายด้วย อยากจะขายแบบเร่งด่วนก็เลยอ่ะไม่เป็นไร ลดราคาแบบไม่ต้องคิดชีวิตละขอให้แค่แบบว่า ได้ ต่อลมหายใจชีวิตนะคะ ลักษณะที่ดินแปลงนี้ค่ะทุกคนก็คือเป็นพื้นที่ที่ถ้าเราจะมองด้านหน้าเนาะเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะคะ ตรงด้านหน้า แต่ว่าจะมีความว้าวมาด้านหลัง นะคะว้าวมาก็คือลักษณะตามผังที่โอขึ้นให้ดูเลย หน้ากว้างติดถนนลาดยางตรงข้างหน้าคือประมาณ 23 เมตร ส่วน ด้านท้ายที่ติดลำธารเนี่ยจะประมาณ 8-10 เมตรนะคะ นี่เลยอันนี้คือว้าวไป ถ้าใครที่จะมาดูที่ดินตรงนี้เนาะโอส่งพิกัดให้ ก็มาตามนี้เลย นะคะ คือเราดูจากแนวรั้วว้าวมาอย่างนี้ และตรงนี้เป็นสวนทั้งหมดเลยทุกคน อันนี้คือจะเป็นสวนผลไม้เลยแหละ ตรงนี้ผลไม้ก็คือพื้นที่ด้านหลังเนี่ยอยู่น่าจะประมาณ 50 กว่าตารางวาได้ ถ้าคือมองด้วยสายตาเนาะ แต่ว่าเป็นผืนเดียวกันนะคะ เป็นโฉนดเดียวข้างหน้าก็อยู่ประมาณ 200 ตารางวาเนี่ยประมาณนี้นะคะ200 กว่าๆแล้วด้านหลังก็ประมาณ 50 โดยประมาณนะคะนี่ ต้นไม้ตรงนี้จะเยอะหน่อยเป็นสวน ก็คือมี มังคุด แล้วก็อะไรอะมะเดื่อ ลองกองนะคะ อยู่ด้านท้ายที่ปลูกไว้ มังคุดเจ้าของบอกว่าแบบให้ลูกเยอะลูกดกๆเลยกล้วยก็มีนะคะ ตรงนี้ไม่มีสิ่งปลูกสร้างพร้อมที่จะเข้ามาอยู่อาศัยได้เลยนะคะ นี่คืออยู่ในเวิ้งที่เป็นสวน ต้นมะเดื่อมีอยู่หลายต้นเลยนะ ทุกคนมายืนอยู่ตรงนี้อารมณ์เหมือนเราอยู่ ท่ามกลางหุบป่าหุบเสือเลย เพราะว่าเราได้ยินเสียงน้ำตลอดทั้งวัน ตรงนี้ไม่เปลี่ยวแล้วก็ไม่น่ากลัวนะซื้อไว้ไม่ผิดหวังนะทุกคนราคา 1,800,000 บาท คือเฉลี่ยตกตารางวาละ 7,230 บาทเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะ ยืนอยู่มุมไหนเราก็จะมองเห็นวิวเขาทุกคนเห็นไหม แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ คือเดิมๆลักษณะตรงนี้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าติดลำธารด้านหลังยาวเลย แต่ด้วยตั้งแต่สมัย แบบปู่ย่าตายายเนาะเขามีการตัดขายด้านหน้าส่วนหนึ่งด้านหลังส่วนหนึ่งนะคะ มันก็เลยกลายมาเป็นรูปแปลงแบบนี้นะคะ อากาศที่นี่ดีทั้งปีเลยนะทุกคน พื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลตั้ง 60 เมตรนะทุกคนไม่ใช่น้อยๆ อากาศดีไม่ดีสังเกตจากเนี่ยค่ะ ต้นไม้ต่างๆที่จะผุดขึ้นมานะคะ เกาะตามต้นไม้แบบเนี้ยแสดงว่าที่เนี่ยอากาศต้องดีแบบไม่ธรรมดาเลย ที่นี่ตำบลเขาพระนะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นี่ต้นลองกอง อันนี้ต้นอะไรไม่รู้อะค่ะ มีไม้เกาะแกะเต็มไปหมดเลย มีสิ่งปลูกสร้างเล็กๆดั้งเดิมนะคะ อยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะไปสถานที่ท่องเที่ยวแบบในเมืองสาริกาเนาะอำเภอสาริกา ในตัวเมืองเนาะก็คืออยู่แถวตำบลสาริกาก็จะมีพวกน้ำตกสาริกาพวก เขื่อนอ่างเก็บน้ำก็จะอยู่ประมาณ20กิโลบวกลบนิดหน่อยนะคะ ใครที่จะมาจากฟิวเจอร์พาร์คทุกคนจะห่างจาก ฟิวเจอร์ก็ประมาณ92กิโลเมตรจากอนุสาวรีย์123กิโลเมตรนะคะ จุดสิ้นสุดที่ดินของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นี่ค่ะมีเสาหลักเขตอยู่นี่นะคะ ก็คือทุกคนทำรั้วไว้หมดแล้วฉะนั้น มันมีแนวเขตหลักเขตที่บอกชัดเจน อันนี้คือจะเป็นพื้นที่ด้านท้ายนะคะ ที่เหมือนส่วนเบาที่ติดลำธารตรงนี้ นอกจากเราติดลำธารแล้วเรายังมีพื้นที่ส่วนงอกส่วนเกินตรงนี้ อีกเยอะเลยนะ ตอนนี้ก็คือมีการปลูกนะคะน้ำตรงน้ำเต้าคือตามแบบผักธรรมชาตินะคะชาวบ้านก็ปลูกกินไปแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะคะอาศัย ในพื้นที่ตรงนี้ไม่มีคนอยู่เนาะชาวบ้านก็เหมือนสัญจรลัดกันไปลัดกันมาแต่ถ้าเรามาอยู่จริงๆทำรั้วปิดก็ไม่มีใครเข้าออกได้แล้วนะคะ ตรงด้านหลังมีเพื่อนบ้านนะคะซ้ายขวาก็มีเพื่อนบ้านเช่นกัน ที่ดินราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะ2งาน 55.9 ตารางวาถือว่าราคานี้หาไม่ได้แล้วแล้วทุกคนดูสิได้วิวได้อารมณ์แบบท่ามกลางธรรมชาติใครที่แบบว่าอยากอยู่แบบเงียบสงบอยากหาพื้นที่สักพื้นที่หนึ่งเอาไว้ทำประโยชน์ทำร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่พูลวิลล่าหรือว่าจะทำเป็นจุดเช็คอินหรือแม้กระทั่งจะทำเป็นที่พักผ่อน ไว้กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยหรือจะมาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ ตรงนี้ผ่อนคลายสุดๆเลยผ่อนคลายในที่นี้คือแค่ทุกคนยืนอยู่ตรงเนี้ย ริมธารเนี่ยทุกคนจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบชีวิตเบาอ่ะ เดี๋ยวลงไปที่ลำธารนะคะทุกคน ก็จะมีทำขั้นลงไว้ มีการทำสะพานข้ามไว้ adventure นะแต่จริงๆแล้วบ้านแถวนี้เขาก็จะมีทางเข้าออกของเขามีทางหลักแต่ตรงนี้เขาก็ทำสะพานไว้นะคะก็จะมี เด็กๆนะคะมาเล่นน้ำกัน เห็นไหมคะทุกคน เนี่ยมีน้ำตกแบบนี้ แล้วเราได้ยินเสียงแบบนี้มันฟินมากอ่ะทุกคน ใครสนใจรีบมาดูเลยนะเราทำซื้อตรงนี้ทำเป็นแบบห้องเช่าห้องแถวรีสอร์ทรายวันรายเดือนคือได้หมดเลยนะ มีเพื่อนบ้านซ้ายขวาด้วยไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวเลยแล้วลำธารตรงนี้เราเล่นน้ำได้นะ ถ้าเราอยากจะแบบทำเป็นแบบ adventure ท่องเที่ยวส่วนตัวเราก็เอาเรืออะไรมาลงก็ได้นะคะ ด้านท้ายเนี่ยของเราเอาจริงๆก็ติดแม่นเนี่ยคลองตรงนี้ค่ะลำธารเนี่ยประมาณ 8-10 เมตรโดยประมาณนะคะ อันนี้คือโอวัดจากแผนที่คร่าวๆนะคะอาจจะมากน้อยก็คือบวกลบนิดหน่อยนี่คือที่ดินของเรานะคะตอนนี้คือโอลงมาอยู่ตรงลำธาร นี่ก็คือจะเป็นแบบธรรมชาติมากๆเลยใครสนใจนะคะ อยากมีที่ดินอยู่ลำธารติดลำธารแบบนี้รีบมาดูเลย เอาจริง ๆ แล้วที่ดินที่ติดลำธารที่ จังหวัดนครนายกเนี่ยราคาแบบนี้ค่อนข้างจะหายากมากๆ ยิ่งโดยเฉพาะแปลงเล็กแปลงน้อยที่เรามีโอกาสที่ได้มาครอบครองแบบลำธารแบบนี้ คือหายากทีเดียวเลยนะคะ ปกติราคาเขาขายกันไร่หนึ่งอะ8 ล้าน10 ล้านทั้งนั้นแล้วนะที่นี่นะคะ ไม่ธรรมดาแล้ว ฉะนั้นตรงนี้แปลงเล็กใครที่ซื้อแล้วแบบเอาไว้เก็งกำไรอะไรเงี้ยได้หมดเลย ตอนนี้คือเจ้าของขายในราคา1,850,000 บาท ลดจาก2 ล้าน 5เพราะว่าไม่สบายนะคะ อยากจะเร่งรีบขายด่วน ใครสนใจรีบมาดูเลยนะคะ ที่นี่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกมีเพื่อนบ้านน่ารักน่ารักนะคะ อยู่ตรงนี้ ไม่เปลี่ยวไม่เหงาไม่น่ากลัวไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมใกล้ตลาดเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยห่างจากจปรนะคะ ประมาณ 13 กิโลเมตรเอง คือมันเป็นทางลัดที่เราสามารถลัดไปนู่นไปนี่ได้หมดเลยนะคะอ่างเก็บน้ำทรายทองห่างจากตรงนี้ 1.8 กิโลเมตรเองนะทุกคน อ่างเก็บน้ำห้วยปรือก็ 4.2 กิโลเมตร โรงพยาบาลนะคะ โรงเรียนนายร้อยก็จะห่างกันประมาณ 11 กิโลเมตร หรือเราจะไปโรงพยาบาลจังหวัดนครนายกในตัวเมืองก็จะประมาณ 19 กิโลเมตรนะคะ ก็คือตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทุกคนท่ามกลางธรรมชาตินะ สนใจก็ รีบมาดูรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะสำหรับการพาชมในวันนี้ก็ประมาณตามนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุบุจุบุ โดยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่พาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดตามเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ